สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาแนะนำนักภาษาศาสตร์ทั้งสองท่าน ท่านแรก ไมเคิล ฮาริเดย์ อเล็กซานเดอร์ เคิร์กวูด ฮอลิเดย์ เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ปัจจุบันเสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อายุ เก้าสิบสาม ปี เสียชีวิตที่ดิสนีย์ ออสเตรเลีย ประวัติ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีเกียรตินิยมสาขาภาษาและวรรณคดีจีนสมัยใหม่ จากมหาวิทยาลัยลอนดอน ซึ่งเป็นปริญญาภายนอกที่เขาเรียนในประเทศจีน จากนั้นเขาใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศจีนเป็นเวลา สาม ปี โดยศึกษาภายใต้การดูแลของหลัวชางเป่ย แห่งมหาวิทยาลัยปักกิ่ง และภายใต้การดูแลของหวังลี่ แห่งมหาวิทยาลัยหลิงหนาน ก่อนจะกลับมาศึกษาต่อระดับปริญญาเอก ด้านภาษาศาสตร์จีน ที่เคมบริดจ์ภายใต้การดูแลของกรุสตาฟ แฮแรม และ เจ อาร์ เฟิร์ส ประวัติการทำงาน ตำแหน่งทางวิชาการแรกของฮาริเดย์คือผู้ช่วยอาจารย์สอนภาษาจีนที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด เขาได้ย้ายไปที่มหาวิทยาลัยเอดินบะระ ซึ่งเขาได้เป็นอาจารย์สอนภาษาศาสตร์ทั่วไปจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า เขาเป็นผู้อำนวยการศูนย์วิจัยการสื่อสารที่ University College London ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ เขายังเป็นศาสตราจารย์ของ Linguistic Society of America ที่มหาวิทยาลัยอินเดียนา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เป็นศาสตราจารย์ด้านภาษาศาสตร์ที่ University of Illinois ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เขาได้ย้ายกลับไปอังกฤษชั่วคราว เพื่อเป็นศาสตราจารย์ด้านภาษาและภาษาศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยเอสเซ็กซ์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก เขาได้ย้ายไปออสเตรเลียเป็นศาสตราจารย์ด้านภาษาศาสตร์ ประจำมหาวิทยาลัยซิดนีย์ ซึ่งเขาทำงานอยู่ที่นั่น จนกระทั่งเกษียณอายุในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ค่ะ ผลงานดีเด่น An Introduction to Functional Grammar หนังสือเล่มนี้ถือเป็นผลงานชิ้นเอกของ Halliday และเป็นหนังสือพื้นฐานในด้านภาษาศาสตร์เชิงหน้าที่ระบบ เอส เอฟ แอล โดยหน้าที่แนวคิดของโครงสร้างไวยากรณ์ในลักษณะที่สัมพันธ์กับการสื่อสารและบทบาทในสังคม Halliday อธิบายถึง สาม หน้าที่หลักของภาษา หนึ่ง เชิงเนื้อหา สอง เชิงปฏิสัมพันธ์ และโครงสร้างข้อความ ซึ่งเป็นแนวคิดหลักที่ช่วยในการวิเคราะห์ ภาษาในเชิงบริบท หนังสือเล่มนี้ยังเป็นตำราพื้นฐานที่มีอิทธิพลอย่างยิ่งต่อการศึกษาภาษาและการวิเคราะห์ข้อความ ผลงานดีเด่น Language as Social Semiotics: The Social Interpretation of Language and Meaning ผลงานเล่มนี้สำรวจแนวคิดที่ว่าภาษาเป็นสัญลักษณ์ทางสังคม Social Semiotics และมีความสำคัญต่อการสร้างความหมายในบริบทสังคม ฮาริเดย์กล่าวว่าภาษาไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือในการสื่อสาร แต่เป็นวิธีที่ผู้คนสร้างความหมายและความเข้าใจต่อโลกที่พวกเขาอยู่ งานชิ้นนี้ช่วยให้เห็นภาพของภาษาว่ามีความสัมพันธ์กับโครงสร้างทางสังคมและวัฒนธรรมอย่างไร และส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในการศึกษาและวิเคราะห์ภาษาในฐานะสัญลักษณ์ที่สัมพันธ์กับบริบทค่ะ
ท่านที่สองคือ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วิโรจน์ อรุณมานกุล ประวัติ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วิโรจน์ อรุณมานกุล สำเร็จการศึกษาปริญญาวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิศวะคอมพิวเตอร์ จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ปริญญาโท อักษรศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาภาษาศาสตร์ จากจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และปริญญาเอกสาขาภาษาศาสตร์คอมพิวเตอร์ จากมหาวิทยาลัยจอร์จทาวน์ ประเทศสหรัฐอเมริกา ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ประวัติการทำงาน ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ ทำงานในตำแหน่งวิศวกรควบคุมระบบ System Engineer ดูแลรับผิดชอบระบบบริการสอบถามหมายเลข หนึ่งสาม ขององค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทย ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ระบบงานคอมพิวเตอร์ สถาบันบริการคอมพิวเตอร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และในปัจจุบันเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาภาษาศาสตร์ คณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผลงานดีเด่น ได้รับรางวัลผลงานวิจัยดีเด่นของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จากผลงานเรื่อง ระบบการถอดอักษรระหว่างภาษาไทยและภาษาอังกฤษ แนวทางและการพัฒนา ผลงานดีเด่น นักวิจัยดีเด่นแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาขาปรัชญา ผู้เชี่ยวชาญพัฒนางานวิจัยด้านคลังข้อมูลภาษาและงานประมวลผลภาษาไทย ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำนักภาษาศาสตร์ที่มีชื่อเสียงทั้งสองท่าน ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ ขอบคุณและสวัสดีครับ